ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไลบุญ63X นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ จะ นี่ค่ะ เมนูฉบับเด็กหอนะคะ ที่ เอาจริงๆก็ ไม่ถึงกับแบบ อะไรมากหรอกนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแฮะ คือนี่นะคะ เจอแบบโปรโมชั่นนะคะที่เซเว่นนะคะ หน้ามอนะคะ อ๋อ ลืมบอกไป เราอะค่ะก็ เปิด เรียนแล้วล่ะ เราเรียน PC Pre College ของ มหิดลอินเตอร์นะคะ ก็เลยเปิดเร็ว ตอนนี้ก็อยู่หอแล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ คือไม่รู้เหมือนกัน คือ อยู่ดีๆก็นึกอยากกินมาม่าเกาหลีนะคะ รสเผ็ดซะด้วย ค่ะ ก็ เป็นราเมงโปกินะคะ เป็นแบบราเมงแห้ง แบบมาม่าเกาหลีแห้งนะคะ นี่ไง ราเมงกึ่งสำเร็จรูปรสสไตล์เกาหลีแบบแห้ง ว่าแต่มันทำยังไงอะ มันจะมีแบบ หลิงนี้หรอ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เดี๋ยวลองมาทำกันดูแล้วกัน เพราะว่า เราก็มีเจ้านี่ด้วยค่ะ เป็นมีไว้อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็เลยเอามาด้วย เป็นทูน่านะคะ ใน น้ำแร่นะคะ แหม ดู healthy มากเลยอะ ก็ เดี๋ยวอาจจะแบบตั้งกล้องไว้นะคะ อาจจะเป็นแบบกล้องหน้านะคะ แต่ว่าขอไม่เห็นหน้านะคะ แป๊บนึงคือผมยังไม่แห้งนะคะ ไม่สามารถออก <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ แกะห่อแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเติมน้ำร้อนตรงอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีกโต๊ะหนึ่งเป็นแบบใส่มีการน้ำร้อน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว เรามาเจอกันอีกทีตัดคลิปก่อนนะ ค่ะ สุดท้ายก็ต้อง นะคะ คือไม่มีที่สแตนบายกล้องแล้วจริงๆ ผมก็ยังไม่แห้ง โอเค ก็ เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ อยู่ตรงโซนหน้าร้านเซเว่นเลยเนาะ ก็ เป็นป๊อกกี้ราเมงราคา 55 บาทนะคะ ตามใบเสร็จเซเว่นนี้อ๋ออย่าไปสนใจ liquid เลยวันนี้พอดี liquid หมด ก็ มาแกะกันเลยดีกว่า นี่กรรไกรจับไปไฟกระพริบ แล้วก็ ท่าทาง คือรสเผ็ดแบบแห้งรู้ๆกันอยู่ค่ะว่าของเกาหลีเนี่ย เผ็ดก็คือเผ็ดเลยนะคะ แล้วมันทำยังไงอะวิธีเติมน้ำมีในนี้ เติมน้ำร้อนทิ้งไว้30นาทีเอ้ย3 นาที30บ้าแล้วเทน้ำออกแล้วก็เติมเครื่องปรุงรสที่ให้มาคลุกให้เข้ากันพร้อมรับประทานได้ทันที ค่ะแล้วการเพิ่มค่าทางอาหารสามารถเติมเนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบตอนนี้ก็มีปลาทูน่านะคะ ก่อนนั่งเขียน paper ไงก่อนนั่งเขียน essay ไง แล้วไอ้พวกนี้ไว้ทำอะไรอะ มันคือยังไงอะเดี๋ยวนะ มันต้องเปิดอันไหนก่อนอะ อันนี้แน่ๆเลย อุ้ย ใช่เหรอ อุ้ย อ๋อ ค่ะข้างในนะคะก็ ว้า <laughs> อันนี้เครื่องปรุงนะคะ แหมดูท่าทางจะเผ็ดน่าดู อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวก มันคืออะไรอ่ะอ่านไม่ออก ช่างเถอะเดี๋ยวไปต้มน้ำเอ้ยเดี๋ยว ผิดหลายรอบมากเดี๋ยวเอาไป ใส่น้ำนะคะแล้วเดี๋ยวรอ3 นาทีแล้วมาดูกันตั้งเวลาในคอมไว้ก่อน มันมีตั้งไหมอ่ะ ดูก่อนนะ โอเคก็เดี๋ยว ไปนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเทแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึง ค่ะก็ระหว่างรอนะคะให้มันครบนะคะ3 นาทีก็เดี๋ยวบอกไอ้เจ้านี่ก่อนไอ้เจ้านี่นะคะเป็นแบบเจ้าที่เราชอบกินนะคือแบบ มันจะเป็น ปลาทูน่านะคะแบบเป็นก้อนอะ แล้วแบบคือมันมี2สูตรที่เราชอบคือในน้ำแร่แล้วก็ในน้ำมันพืช รอบนี้จะใช้เป็น น้ำแร่นะคะ ว่าน่าจะต้องใช้น้ำมันพืชน่าจะดีกว่าเอ้ยแต่เรามี โอเคเดี๋ยวค่อยใกล้ๆแล้วเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ ค่ะก็สามารถซื้อได้นะคะใน 7-Eleven นะคะสำหรับ ทูน่านี้นะคะค่ะก็ ราคาจำไม่ได้แล้วคือ เหมือนแบบว่า คือชอบฝากแม่ซื้อแบบ เพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างแบบงานเยอะแล้วก็ยุ่งๆอยู่ช่วงนี้ นี้แกมาจากบ้านนะคือซื้อมาพอสมควรแล้วล่ะแต่ยังไม่หมดอายุหรอกเนี่ย หมดอายุตั้ง2020เก็บได้นานด้วย ตอนเมื่อก่อนนะแบบน้ำท่วมนี่คือโอ้โหปลากระป๋องเพียบอะแบบนั่งกินอีแบบเนี้ยไม่ก็แบบปลากระป๋องแบบ โรซ่าอะไรเงี้ยก็แบบ ก็ตามนั้นแหละค่ะคือ โอ้ก็ใกล้แล้วโอเค อีกสักนิดนึงก็น่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาทูน่านะคะใส่ ต้องเอาน้ำออกก่อนสิ โอ้ยเบอร์อะไรไลบูเป็นอะไรเนี่ย ออมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็20แล้วนะคะ ตอนนี้ก็3นาทีแล้ว ก็เดี๋ยว เราไปเอาน้ำออกก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ ค่ะก็เอาน้ำออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เติมพวก เครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ แต่คืออยากรู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยแหละ จริงๆเลย หอมอ่ะ มันคือพวกแบบต้นหอมพวกอะไรอย่างนี้ใส่เข้าไปหน่อยก็ได้นะ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอยากได้ลูกชิ้นนั้นน่ะ อันนั้นแหละ ไม่อยากใส่หมด คือเป็นคนที่ไม่ชอบแบบพวกต้นหอมพวกอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรเหมือนกัน เรื่องมากจริงเลย ค่ะ อันต่อไปนะคะ พระเอกนะคะ นั่นก็ นี่ก็คือตัวเด็ดไม่ใช่พระเอกนะคะ พระเอกอยู่อันถัดไป ก็คือ เครื่องปรุงนะคะ คือเราจะเป็นคนที่แบบ กินเผ็ดได้นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมีทูน่ามาตัด ความเผ็ดด้วยนะคะ ก็ น่าจะได้อยู่ ค่ะก็ ต่อไปก็คือพระเอกของเราเลยค่ะ ก็เป็นทูน่านะคะของ Nautilus ครั้งนี้นะคะ คือเนื่องจากปริมาณอ่ะ มันก็พอสมควร ฉะนั้นก็จะใส่เยอะๆนิดนึงนะคะ แต่อาจจะไม่เยอะมาก อุ้ย ชาตินี้ฉันจะได้กินไหม โอเค ได้แล้ว โอเคหนึ่ง เฮ้ย โอ้แกะยากมาก น่ากินมาก เปิดได้แล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ เดี๋ยวเราคลุกก่อนนะ เพราะอันนี้เป็นน้ำมัน ตะเกียบ แบบนี้เลยนะคะ เซเว่นเขาเอามาให้ เหมือนแบบแถมนะคะ จากถ้วย โอเค คลุกแป๊บ จะเห็นได้ว่ากลิ่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ น่ากินมาก คลุกคลุกมันเข้าไปค่ะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะคะ คืนนี้ ได้ข่าวว่ามีเอเซอีกแหม เอ๊ะ โอเค ก็ต่อไปก็จะเป็นทูน่านะคะ ซึ่ง จะเทใส่เป็นทางน้ำมันนี้เลยเนาะ 3 2 1 ไป มีน้ำมันพืชอยู่ด้วยนี่แหละ เยี่ยมเลยค่ะ เอาเท่านี้ก่อน แล้วก็คลุกต่อนะคะ ทำให้มันแบบ เป็นเนื้อชิ้นเล็กๆ แล้วก็หูยคลุกวนไป ดีงามอะแก ดีงามมาก อยากกินแล้วนะเนี่ย โอเค เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะรีวิวรสชาตินะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวรสชาติก็ เดี๋ยวเตรียมตัวนี่ก่อน น้ำมัน
ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กับมาม่าเกาหลี ผัดอะไรวะ <laughs> มาม่าเกาหลีผัดใส่ทูมาม่าผัดเกาหลี ผัดมาม่าเกาหลี เอ้ย มาม่าเกาหลีผัดเผ็ดใส่ทูน่านะคะ <laughs> ค่ะ ก็จะเห็นว่าทูน่านะคะ มาเป็นชิ้นเลย ลองดู ได้เหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ เรามาลองที่เส้นกันเลยค่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ เส้นมันลื่นเพราะว่าเจอน้ำมัน มันไม่ได้อยู่ งานใส่ นอติรุสนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำมันพืชเนี่ยก็ใส่เข้าไปแล้วเหมือนกัน ได้โคตรได้ แจ่มค่ะ ก็ นี้นะคะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ให้คะแนนนะคะ แบบ ถ้าไม่มีทูน่าเนาะทูน่าน้ำมันในน้ำมันนะคะ ก็คงประมาณ 9.5 นะคะ คือรสชาตินี่ได้แบบ อร่อย พูดได้เลยอร่อย ค่ะไปกินได้นะคะ ซื้อมากินได้ค่ะ น่าจะมีเซเว่นทุกสาขาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าราคา ก็ 55 บาทนะคะ ก็ถือว่า ไม่แพงมากสำหรับแบบ มาม่าเกาหลีอะนะคะ บางชนิดบางยี่ห้อที่แบบแพงอยู่ค่ะ ก็ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน
傷ついたと。